โดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาเพื่อจะหยุดยิงในพื้นที่ฉนวนกาซาเป็นอย่างไร เพราะว่าตรงส่วนนี้เองทั่วโลกจับตาดู แล้วจะไปมีผลต่อเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้วย อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปนะครับ ว่าเมื่อวานนี้คือ 15 สิงหาคม เริ่มต้นการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซา คนกลางก็คือสหรัฐกาตาร์อียิปต์ ส่วนสถานที่ที่ใช้ในการเจรจาก็คือกรุงโดฮาของประเทศกาตาร์ครับ แล้วทีนี้คู่เจรจาสำคัญก็คือคู่ขัดแย้งนั่นแหละ อิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่จากกาตาร์กับสหรัฐที่เป็นตัวกลางในการเจรจาให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้ครับ การเจรจารอบนี้เนี่ยเปิดฉากมาเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็จะมีการพูดคุยกันต่อ เป็นวันที่ 2 ในวันนี้ฮะ คุยวันเดียวยังไม่จบตกลงกันไม่ได้ครับ เจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งเปิดเผยเอาไว้กับทางรอยเตอร์ ว่าการเจรจาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ครับ แล้วทางโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ จอห์น เคอร์บี้ก็บอกด้วย ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่เหลืออยู่ได้ และเราต้องทำให้กระบวนการนี้เสร็จสิ้นได้แล้ว แต่ทีนี้อีกด้านหนึ่ง อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าโจมตีฉนวนกาซาอยู่เลยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของกาซาบอกว่า มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 6 คนเมื่อคืนนี้ หลังจากอิสราเอลได้โจมตีทางอากาศบ้านหลังหนึ่ง ในเมืองจาบาเลียที่อยู่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซา แล้วก็มีสมาชิกของกลุ่มฮามาสแถลงเมื่อวานนี้นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมว่าปฏิบัติการทางการทหารต่อเนื่องของอิสราเอลเป็นอุปสรรคต่อความคืบหน้าในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงครับ เขาบอกว่าการเจรจาต้องมุ่งไปสู่การปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้รับการยอมรับก่อนหน้านี้ เพื่อนำไปสู่การหยุดยิงโดยสมบูรณ์ การถอนกำลังทหารอิสราเอลกลับถิ่นฐานไปเนี่ยรวมไปถึงการส่งชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นสามารถกลับมาสู่ถิ่นฐานได้ แล้วก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกัน ตรง3ส่วนนี้ก็ต้องเกิดขึ้นแบบพร้อมๆกันนะครับ แล้วขณะเดียวกันครับ ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายในการเจรจาจะจบลงรูปแบบไหนอย่างไร อิหร่านเองก็รอดูผลการเจรจาเหมือนกัน เพราะจะไปมีส่วนต่อการตัดสินใจของอิหร่าน ว่าจะโจมตีล้างแค้นอิสราเอลหรือไม่ ที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารแกนนำของฮามาสนั่นก็คือฮานิเยที่กรุงเตหะรานของอิหร่าน ด้านหนึ่งครับสหรัฐอเมริกาก็ยังคงมีการเสริมกำลังทหารเข้ามาสู่ตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่อง อย่างที่เคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ มีทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน มีทั้งเรือสะเทินน้ำสะเทินบก มีทั้ง F-35 แล้วก็ยังมีเรือดำน้ำที่มีการติดขีปนาวุธนำวิถีมาอีกนะครับ เพื่อใช้ในการป้องปรามฮะ เดี๋ยวรอดูการเจรจาวันที่ 2 จะจบลงรูปแบบไหนอย่างไร